หน้าหนึ่งคดีดังวันนี้ขอเสนอตอนเจนจิรา ความรักเป็นความรู้สึกที่สวยงาม แต่ในบางครั้งความรักกลับถูกใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อทำในสิ่งที่ไม่อาจให้อภัยได้ และนี่คือเรื่องราวของคดีเจนจิรา และชายที่มีชื่อว่าเสริม มีนาคมปี พ.ศ. 2541 สำนักข่าวในไทยขึ้นหน้าหนึ่งเกี่ยวกับคดีคตก.อำพรางศพของนักศึกษาแพทย์น้องปุ๋ย ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคม นักศึกษาแพทย์สาวชั้นปีที่ 5 หายตัวไปอย่างลึกลับ เบาะแสสุดท้ายที่พบระบุว่าเธอได้นัดพบกับแฟนหนุ่ม นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 เพื่อพูดคุยปรับความเข้าใจกันที่ห้างสรรพสินค้า World Trade Center วันนั้นเธอได้ตัดสินใจขอยุติความสัมพันธ์ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าการบอกลาครั้งนั้นจะกลายเป็นการบอกลาครั้งสุดท้ายในชีวิตของหญิงสาวที่มีชื่อว่าเจนจิรา จากนั้นทางมารดาของเจนจิราซึ่งอยู่ต่างประเทศไม่สามารถติดต่อเธอได้ และทราบว่าบุตรสาวหายตัวไป จึงรีบเดินทางกลับประเทศไทย และติดต่ออดีตสามีเพื่อเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันที่ 30 มกราคม หลังการแจ้งความการหายตัวไปของเจนจิรา นายเสริมตกเป็นผู้ต้องสงสัยในทันที นายเสริมได้รับการสอบสวนโดยเข้าเครื่องจับเท็จ แม้คำให้การจะเต็มไปด้วยพิรุธแต่เขายังคงยืนกรานปฏิเสธ จนตำรวจจำต้องปล่อยตัวไปเนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ ทว่า1 เดือนให้หลัง จุดเปลี่ยนสำคัญก็ปรากฏ ผลนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเส้นผมที่พบในท้ายรถของเขานั้นเป็นของเจนจิรา สอดรับกับพยานปากสำคัญที่เห็นเขาประคองหญิงสาวหมดสติไปที่โรงพยาบาล และพยานอีกรายที่พบพฤติกรรมผิดวิสัย การมายืนผ้าปูที่นอน การเร่งล้างรถเพื่ออำพรางร่องรอยอะไรบางอย่าง รวมถึงการไปพบครอบครัวของเจนจิราบ่อยครั้งจนผิดปกติ คล้ายต้องการติดตามความคืบหน้าของคดีวันที่ 5 มีนาคม นายเสริมถูกคุมตัวมาสอบปากคำอีกครั้ง ครั้งนี้เขาจำนนต่อหลักฐานและยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือสังหารแฟนสาว แต่เขากลับให้การวกวนเพื่อลวงพนักงานสอบสวน เริ่มจากการอ้างว่าจับศีรษะของเธอโขกกับตัวรถ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นบีบคอจนเสียชีวิตที่ห้างสรรพสินค้า แล้วนำร่างใส่ท้ายรถไปจนถึงขั้นกุเรื่องว่าแยกชิ้นส่วนทิ้งลงชักโครกในโรงแรม เมื่อตำรวจรื้อระบบสุขาภิบาลตรวจค้นกลับไม่พบพยานวัตถุใดๆ หลังจากการสืบสวนอย่างยากลำบากของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายเสริมยอมจำนนต่อหลักฐานและรับสารภาพ เพราะเกรงว่ามารดาของตนจะถูกดำเนินคดีฐานปกปิดอาวุธปืน เนื่องจากมีการพบอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุภายในบ้านของมารดา ในวันที่ 28 มกราคมทางตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบชิ้นส่วนศีรษะของมนุษย์ที่ถูกตัดลอยมาตามแม่น้ำบางปะกง กับผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่าหัวกะโหลกปริศนาที่พบคือเจนจิรา และมีรอยกระสุนปืนทะลุผ่านอย่างชัดเจน ก่อนจะลากร่างเข้าไปแยกชิ้นส่วนในห้องน้ำเพื่ออำพรางร่องรอย โดยทิ้งชิ้นเนื้อลงชักโครกและบ่อเกรอะส่วนกระดูกและกะโหลกศีรษะนำไปโยนทิ้งสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ด้วยคำให้การเหล่านี้ที่สอดคล้องกับพยานวัตถุ ตำรวจจึงสามารถปิดแฟ้มคตก.อำพรางสุดสยองนี้ได้อย่างสมบูรณ์ แม้นายเสริมจะบอกว่าทำไปเพราะความรัก แต่ศาลเห็นว่าความรักเป็นสิ่งที่เกิดจากใจไม่อาจบังคับกันได้ ความรักที่แท้จริงคือความปรารถนาดีต่อคนที่ตนรัก ความยินดีที่คนที่รักมีความสุข การให้อภัยเมื่อคนที่ตนรักทำผิด และการเสียสละความสุขของตนเพื่อความสุขของคนที่ตนรัก ศาลจึงพิพากษาให้จำคุกนายเสริมตลอดชีวิต คดีเจนจิราจึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาชญากรรม แต่เป็นบทเรียนสำคัญว่า ความรักไม่ใช่เหตุผลในการทำผิด และไม่มีใครมีสิทธิ์ทำลายชีวิตของอีกคน ไม่ว่าคำว่ารักจะถูกพูดออกมาดังแค่ไหนก็ตาม ผู้ที่สนใจหาข่าวเก่าหน้าหนึ่งคดีดังเรื่องอื่นๆ สามารถติดต่อได้ที่อาคาร 1 ชั้น 4 หอสมุดแห่งชาติ